อืมมีงานเข้าจริงๆด้วย ลูกค้าอยากเปิด ไลน์ โอ เอ แล้วก็ลงโฆษณาบน ไลน์ อะจ้ะอืม พิมพ์เตรียมติดต่อลูกค้าขอ requirement เลยนะ
ได้เลยค่ะ
เมย์เตรียมแผนสื่อโฆษณาเลย
รับทราบค่ะ
แป้ง เตรียมสร้างบัญชีแล้วก็ set up โปรไฟล์ ไลน์ ให้ลูกค้าเลยนะ
รับทราบค่ะ
แล้วมุกเตรียม support ลูกค้าแล้วก็คอยแก้ปัญหาให้ลูกค้าด้วยนะ
รับทราบค่ะ
เอาล่ะทุกคน ลุย
รับทราบค่ะ
สวัสดีครับบีครับ Marketing and Business Development Manager ดูแลวางแผนการตลาดแล้วก็คุมทีม online Marketing ทั้งหมดครับ
สวัสดีค่ะ พิมพ์ค่ะ Marketing and พี อาร์ วางแผนการตลาดและประชาสัมพันธ์บริษัทค่ะ
สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ Business Development วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าและดูภาพรวมบนโฆษณาของ ไลน์ ทั้งหมดค่ะ
สวัสดีค่ะ แป้งค่ะ เป็น Business Admin ทำหน้าที่บริหารจัดการด้าน LINE Official Account ให้กับลูกค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ มุกค่ะ Business Admin ทำหน้าที่ดูแลและให้คำปรึกษากับลูกค้าที่ใช้บริการ ไลน์ Official Account ค่ะ